สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะทางช่องสาวบิวคนบ้านป่า สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี FC ทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นผังลาวผังไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาเนาะคลิป2พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ได้ติดตั้งไดแล้วก็ น้ำก็ออกพี่น้อง ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง แล้วสบิวก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกินสู่สร้างเพิ่นกินนั่นแหละเนาะ กะของกินเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะพี่น้องสบิวได้ไปซื้ออัน ข้าวปุ้นมาพันสู่เพิ่นกินเนาะพี่น้อง สร้างเพิ่นอยากกินพันข้าวปุ้นเนาะสบิวก็เลยซื้อข้าวปุ้นมาพันให้เพิ่นกินเนาะพี่น้อง เพิ่นพากันอัน ติดจักใดอีกเลยเนาะพี่น้อง แล้วสบิวก็สิพาพี่พาน้อง มาเฮ็ดน้ำพันข้าวปุ้นสู่เพิ่นกินเนาะแล้วก็มีอัน ปิ้งปลานิ่นแน่พี่น้อง ว่าพี่น้องมาอันต้มน้ำเฮ็ดน้ำอัน เมี่ยง อันนี้หมักถั่วดินเนาะพี่น้องอันมื้อนี้สบิวสิบ่ได้อัน โซซีมือเนาะมื้อนี้สบิวสิเปลี่ยนเซฟใหม่พี่น้อง เพิ่นอันสร้างสองคนนะเพิ่นสิเฮ็ดน้ำอัน เมี่ยงเองเนาะสบิวบ่ได้เฮ็ดพี่น้องตอนนี้ก็ถาเพิ่นมาเฮ็ดซะก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้สบิวบ่ได้เป็นเซฟเนาะพี่น้องสองท่านนี่เพิ่นหลังจากที่เป็นสร้างแล้วเพิ่นก็สิมาเป็นเซฟเนาะ
อัตมัดก่อน
<laughs> ตอนแรกๆสบิวเพิ่นอันสิเฮ็ดเองพี่น้องแล้วบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเองหั้นนะ
นี่ก่อน
เพิ่นอยาก
เรื่องหวานๆนี่มักพี่น้อง
แมป
สบายดี FC ทุกๆท่านเด้อเนาะหลังจากที่ ตั้งได นโมของเฮาแล้วก็
ในน้ำมู
<laughs> ใส่อันรถไถเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้แหละไว้ทั้งคุณเลยหากามอดเครื่องเมื่อกี้นี่เนาะ กาได้น้ำแห้งพี่น้อง
มาเห็ดยังบัดนี่
พอหดชวนหดอันนั้นอยู่ดอก
ป้อน้ำ
เมื่อยเห็ดเป็นช่างแล้วกาสิพากันมาเห็ดกินบัดนี้
เพิ่นสิเป็นเซฟเนาะพี่น้องแล้วก็สิเป็นเซฟ
คือบอกเอามักทุดินใช่เลย
ต๊อกแล้วก็ เซฟจำพรเนาะ
มันจังบ่
มาสับ
ผักกับสบิวก็
โคกคือแดงใส่ล่างติ
ล้างแล้วเป็นที่เรียบร้อยล้างแล้วนะ
นะเขามีหินเห็ดมันแดง
จักหน่อยเซฟก็ถามกันแล้วถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
ซิมกัน
ป้าตั้งแต่เช้าๆเนาะจนค่ำ
สองรอบสามรอบถอมันกระพ่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย
เขาเทียบไม่ได้กิน
ข้าวเที่ยงจนบ่ได้พากันกินยามมันบ่แล้วเนาะ กาแล้วให้จบเจือแต่ยังคุณแหละกอกทางอันทางน้ำผูกายังบ่ทันได้ไปใส่ กินข้าวแล้วคุณแหละกินอันนี้แล้วคุณแหละ จะพากันไปใส่กอก
แล้ว
ป้า ตอนนี้เซฟตอกเพิ่นก็ตำมันมักถั่วดินพี่น้อง อันนี้ก็ผักกะสบิวกะล้างแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ ผู้แหละไปล้างน้องอันน้องเป็ดลิ้นผู้แหละพี่น้องเอ้ย
น้องชีวิต
<laughs> น้องขี้เป็ดอีพอผู้แหละ
น้ำใดน้ำแป้งน้ำมันทัน
หากันแล้วบ่
มื้อนี้สองคนเพิ่นมาเป็นเชฟ ผู้ใดพี่น้องถ้าบัตรเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเราจึงมาซีมนำกันเนาะ หลังจากที่ซาบิวกาถาเพิ่นเฮ็ด
ให้ ให้มันก็แมลงหนึ่ง
แจ่วอัน แจ่วยังเกาะลืมแล้วแจ่วมีหยังเลยเนาะ ซาบิวกาสิมาห่อ เมี่ยงก่อนพี่น้องนี่ผัก เฮาก็ได้ บ่เห็นมัน มีใบห่อเมี่ยงคักแน่พี่น้อง เอาห่อใหญ่ๆแล้วเนาะ โอ้ยห่อเป็นอยู่บ่
เรียนตามมาผิด
กูสิห่อบ่
<laughs> ห่อตะวิ โอ้ย กินห่อเดียวอิ่มเลยพี่น้องนี่
พริกไผจะดำเพราะอะไรพริกมันเผ็ดนะ เผ็ดใด
กินห่อเดียวอิ่ม
มึงบ่เผ็ดมึงก็เอา เป็นหมาก
เมี่ยง
มันเผ็ด
มันเผ็ดได้ กินบ่ได้เด้อ
มันบ่ของหวานไปกินเผ็ดมันบ่แซ่บได้เนาะ
อีพ่อเรายังอย่าเผ็ดเด้อเรา
มันจนเช่นดอยๆเป็นยักษ์
หิวเขา อีพ่อเราน่าจะเมื่อบ้านแล้วปะจ๊ะ
นั่นเอางัวมาส่งเลย
จงไว้ให้เรา
คือไปเฮาสามพระองค์หมด กระถูตัวนี้ก็ไม่ได้ไปทางใด ชอบเลย
ห่อที่สองแห้งอันตรายพี่น้องเอ้ย
นี่หนึ่ง
ห่อบ่เป็น นี่
มื้อนี้24
โอ้ยผักสบิวยังบักกะลาอยู่พี่น้อง
เป็น5 4 8
และถ้าเพิ่นอันเฮ็ดแรกพลสบิวจังสิห่อพี่น้องได้ซองห่อห่อกะขี้ไล่ๆนึงเลยเนาะ
โล
มือนี่ปะ นี่พี่น้องปิ้งปลานิลสบิวกาซุกเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะอันนี้ก็สิเป็นห่อเมียงสบิวเนาะพี่น้อง
ดำ ดำเฮ้ออยู่บ่
<laughs> ไหม้แห้งเลยพี่น้องนี่
ยาเรากินทางไหน
อันนี้ก็สิเป็นห่อเมียงที่สบิวห่อถาน้ำจิ้มอะไรบ่แล้วจ้าเถื่อพี่น้อง
เบิ้งกูใส่เห็นบ่อหน้าเตยเบิ้ง
ตอนนี้สบิวกะ
เอาผ้าไปดูต๊อก
ถาน้ำจิ้มเนาะ
เช็ดใช้มือพอเช็ดเสือพอ
คนเฒ่า
สบิวก็สิจงว่าอีพอครึ่งหนึ่งพี่น้องเพราะว่าอีพอเราเอางัวเข้าบ้านเนาะเรายังบ่ทันได้มา เราเลยอีพอและปิ้งปลาให้อันนี้ค่ะใหม่เบิด
ไป โอ้
ตัวก็ยับมาดีกว่าเลยไปจุ่มก็อยู่
นับไปอีก
หัวเข่าไม่แต่ดินเฮ้ย
นับไปอย่าให้มันย่อยใส่นี่นะ
อ๋อต้อง ติดเข่าก็ได้
บ้าเอาไปเสื่องกูแล้วก็ตึกเข่า
แข็งมัด
อะไรบ้าง
หนึ่งสองสาม
มาพี่น้องแจ่วเพิ่นกับพากันเฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะปลาบ่มีหัวพี่น้องพอหัวมันไว้ให้อีพอ
จับก่อน มีอะไร
ลงมือหิวข้าวแล้วไปกินข้าวเพลนพี่น้อง
มากินน้ำกัน
จนข้าวค่ำบ่
ข้าวแรง
มาจากไหนยัง
เสียง
เด้อ FC ทุกท่านเนาะ กินอัน ห่อเมี่ยงน้ำกัน เมี่ยงข้าวปุ้น <laughs> เข้ามาลูก
มันจะพอห้อน
ก็บอกกินเหลือคือเมื่อบ่
นะ
เพิ่นอยากใส่อาหาร
เขาอยากห่อก่อนเขาอยากห่อ
ห่อบ่มีอาหารเลยเนาะ
เพิ่นอยากใส่อาหารห่อบ่มีอาหารจนเช่นป้าตัวผม
ได้ไม่ยุบบอลเขา
มันพอแล้วถากินแล้วจนเมื่อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นจะได้น้ำได้เนาะ
ต้องได้ทอฮัก
ความจะได้แหละบัดทอฮัก ทอกะแต่หึงแล้วมันก็ฮักละ
พอเก่าเว้ย
หวานเพิ่นประจัก ห่อกับบ่มีไผกินน้ำก็กินเปรี้ยวเลยแหละพี่น้อง ออก
เผ็ดเฉยนี่กันเนาะ
คำข้างใน
เอามาจนได้ ที่มา เอ้าลืมใส่กระปุก
เออ มันจะพักบ่
บัตรลืมเป็นได้ มันคนเนาะ
เมื่อตัวไม่ใช่มักสมเนี่ย ตัวไม่ใช่มักสมเนี่ยมันชมเนาะ
มีไหม
อันนี้ กินเลย
มันหวานเนาะ หลังจากที่พาพี่พาน้องกินห่อเมี่ยงกะปิ้งปลานิลกะอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง ไก่สบิวกะมาเบิดแล้วเนาะ อีพอเกลือเพิ่นพูลูกมันหลายหลายพี่น้องแม่ ผักก็ประมาณหาแม่บ่หรือสามแม่หรือสี่แม่แหละพี่น้องสบิวก็บ่จื้อเนาะ อันนี้สิมีแต่ลูกมันพี่น้อง ตัวนี้เฮากับโป่งยังน้อยอยู่ ตัวโป่งก่อนนะจะไปทางไหน น่าจะแม่นตัวนี้บ่ ปุ๊ ไก่สบิวกะ บ่ได้ลายเนาะพี่น้อง กะซำนี่แหละเนาะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องตะเวนกะสิตกดินแล้วเนาะ หลังจากที่สร้างเพิ่นกินข้าวแล้วแล้วก็ เพิ่นไปใส่อันแนวปิดเปิดอันบ่อนแท่งน้ำพวกพี่น้อง ค่ำแล้วมาเลย บรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนายามแลงๆพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแล้วหนาวหนาวยามมื้อเช้ากับยามมื้อเที่ยงแดดฮ้อนฮ้อนเนาะจนอยู่บ่ค่อยได้พุ่นแหละพี่น้อง เพราะเราก็นอนนาบ่ได้มีไผพาดอกพี่น้องเราไต่อันหม้อไผ่หรือว่าไผ่โคมหั่นแหละเนาะ ไก่หากินพอหว่านข้าวสารให้ เราไปหาเอาอันพื้นมาจุไผ่ดังไว้ให้หมาเรานอนกลางคืนเนาะ หยั่วให้มันอยู่นาพี่น้องมันมีแต่เข้าบ้านมันนอนอยู่บ้านพู้น ไก่กับซาบิวกับไก่ผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่นถามซื้ออยู่เนาะพี่น้องโตละ300ซาบิวบ่ขายเด้อโต300เนาะ เอาไว้เฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ไก่ของซาบิวพี่น้อง หลังจากที่สบิวพาพี่พาน้องเบิ่งไก่ของสบิวเนาะที่ว่าสบิวซื้อมาตั้งแต่โดนเติบเนาะพี่น้อง ก็ แล้วก็ยังพักอยู่ประมาณ3แม่หรือ4แม่นี่แหละเนาะพี่น้อง ปลูกไก่แม่ลุงอ่อนตัวนั้นเฮาก็มาเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ทันอันได้น้ำขึ้นพี่น้องเพิ่นอยากกินข้าวแห้งเพิ่นก็เลย มาเฮ็ดต่ออีกเนาะเพิ่นสิได้น้ำขึ้นอ่างสองอ่างอันนี้แหละเนาะ สำหรับคลิปพาพี่พาน้องกินข้าวก็บ่แม่นข้าวอันคำแม่นข้าวเพลดอกเนาะพี่น้องข้าวแลงอะไรค่ำแหละเนาะแล้วก็พาพี่พาน้อง เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบิวก็ สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ ไปแหละท่านผู้ชม